สวัสดีครับ Foodwork วันนี้นะครับ ผมพาน้องเลโอออกมาเที่ยวกันที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์สืบสานแนวพระราชดำริ จังหวัดนครนายกครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเลี้ยงไก่แบบอินทรีย์ เพื่อให้ได้ไข่ไก่รสชาติดี แล้วก็ยังปลอดสารเคมีแบบ 100% อีกด้วยครับผม มาเที่ยวกันเช้าๆแบบนี้นะครับ อาจารย์เออาจารย์ประจำศูนย์ เลยขอทำเมนูสุดพิเศษต้อนรับเราสองคนกันซะหน่อยครับผม ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องไข่ไก่ที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วจะทำอะไรให้เรากินครับตอนเช้าแบบนี้
วันนี้เราจะทำไข่คอนโดค่ะ เป็นไข่
ไข่คอนโด
ใช่ค่ะ เป็นไข่คอนโดบ้านๆเนี่ยค่ะเรามาที่บ้าน้ทุ่ง
โอ ยดาว
สรุปจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านครับอาจารย์ครับ
ครับ
คอนโดบ้านทุ่งค่ะ
คอนโดบ้านทุ่งเลยมีกี่ชั้นครับผมวันนี้มีกี่ชั้น
วันนี้จะมีด้วยกัน4ชั้นค่ะ
และจะสังเกตว่าไข่คุณภาพดีเขาบอกไข่แดงจะแบบเป็นลูกเนี่ย เห็นไหมมันจะไม่แบนๆยังไม่ตีครับอันนี้ใส่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะใส่ไส้กรอกลงไปนะคะค่ะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับขิงอ่ะผม
ใส่
อันนี้คือมันฝรั่งนะคะ
ไม่กินขิง
มีเห็ดหอมค่ะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ
มีปูอัดด้วยอ่ะใส่พริกไทยลงไปครับ
ค่ะ
มีอะไรครับ
ค่ะ เราจะใช้เกลือนะคะ เราไม่ใช้น้ำปลานะคะ
ทำไมครับทำไมไม่ใช้น้ำปลาครับ
น้ำปลาจะมีกลิ่นคาวค่ะ เราจะใช้เกลือนะคะ
แล้วน้ำมันหอยอะครับ
ใช้น้ำมันหอยนะคะ
แป้งอะไรนี่แป้งอะไร
เป็นแป้งกรอบนะคะ
แป้งชุบทอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงเหรออาจารย์เขาทอดไข่กันด้วยไอ้หม้อด้วยเหรอครับปกติเคยเห็นแต่แบบเป็นกระทะทำไมตอน
และ
ปกติเราอยู่บ้านเราก็ทอดกระทะค่ะ แต่ว่ามันนี่คือคอนโด เราก็เลยต้องทำให้มันเป็นชั้นเข้าไปนะคะ
ตะกี้พี่บุ๊กบอกอะไรนะ
ครับ
ไข่คอนโดอะไรอะไรยังไงนะ
เราเตรียมกันมานานมากแล้วเรายังไม่ได้เล่นครับ
ครับผม โอเคผมพร้อมแล้ว
อาจารย์ครับ ไข่คอนโดดาวแพงไหมครับ
แอะแฮ่ โอ้ไม่ได้แอะแฮ่
โอเคครับ
ฟูเลยอ่ะ
อ๋อแล้วก็เบาไฟลงนิดนึงแล้วก็เอาส้อมจิ้มเพื่อให้มันสุกเข้าไปถึงข้างในใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
นี่โอ
นั่นอ๋อหอ้
นี่ครับไข่คอนโด
สุดยอดเลยนะครับ
มันจะสุดยอดกว่านั้นเมื่อเราได้ชิมครับอร่อยอ่ะ
มันรสชาติ มันมีหลายอย่างมากแต่วันที่ผมได้กลิ่นเยอะสุดคือเห็ดนะ
เห็ดหอมใช่จะมีความเผ็ด
ต้องบอกว่า กัดแต่ละคำมันไม่เหมือนกันนะตักคำแรกได้รสเห็ดตัดต่อมาได้รสมันฝรั่งอีกคำได้รสปูอัดโอ้แต่รู้สึกไหมว่าที่เรากินแล้วเป็นครีมข้างในเนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาวเลยมันจะเป็นเนื้อไข่นุ่มๆเนียนๆแล้วมันอร่อยตรงนี้แหละผมว่ามันเหมือนมีซอสที่เกิดจากไข่อยู่ข้างในนะอาจารย์แล้วเปลือกไข่เอาไปทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันค่ะ
อะ
เอาไปทำอาหารเนี่ยนะ
อาหาร
ใช่ค่ะ
ผมไม่กินนะอาหารเปลือกไข่อ่ะโอ
กินได้เหร้อ
กินได้ค่ะ กินได้
แบบนี้นะ ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์สืบสานแนวพระราชดำริแห่งนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมาเกือบ10 ปีแล้วครับโดยจุดเริ่มนั้นอาจารย์เอนะครับได้ไปเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการทำเกษตรธรรมชาติจึงทำให้เกิดความคิดที่จะทำศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ขึ้นมาครับเพราะได้เล็งเห็นถึงผลเสียจากการใช้ปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีครับอาจารย์เอนะครับจึงนำความรู้มาดัดแปลงทำการเกษตรให้สอดคล้องและก็กลมกลืนกับวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อต้องการอนุรักษ์ระบบนิเวศชุมชนให้อยู่อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ก็คือนอกจากจะเลี้ยงไก่แล้วมีไข่ไก่แล้วจริงๆแล้วคือยังเป็นลักษณะของไร่สวนผสมป่ะหรือว่า
ใช่ค่ะไร่สวนผสมผสานค่ะ
ครับครบเลยอ่ะ
ก็คือมี
ครบเลยค่ะ
เหมือนเป็นเศรษฐกิจพอเพียงไหมจริงๆแล้ว
พอเพียงค่ะ
ใช่ไหมแนวพระราชดำริเลย
พอเพียงค่ะ ใช่ค่ะทำแต่พอกำลังของเรานะคะ
อันนี้คือไก่พันธุ์อะไรครับอาจารย์
รสไอแลนด์ค่ะไก่พันไข่ค่ะ
ไก่ไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ปล่อยเขาเดินไปทั่วอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับเขาไม่กลัวคนเลยเหรอครับอาจารย์
ไม่กลัวค่ะ
เหรอครับอาจารย์แน่ใจหรือเปล่าผมพาลูกสาวผมมาด้วยนะ
ได้ค่ะ
ลูกสาวผมไข่ดาวนี่ไล่ไก่กระเจิงหมดเลยนะ
โอ้โห ดูจากทรงแล้วเหมือนไก่จะไล่ไข่ดาวมากกว่าเหรอ ไม่อาจารย์แล้วเลี้ยงยังไงให้เขาไม่กลัวคนอย่างเงี้ยครับ
ก็เราให้กินอาหารธรรมชาติไงคะแล้วเราก็ปล่อยเขาวิ่งเล่นเขาก็อารมณ์ดี
เกี่ยวด้วย
ปีกลูก
โอ้ โหมันกระพือเลย
จับปีกค่ะจับปีกอุ้มปีก
ไม่เคยจับมาก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยพี่
นี่ครั้งแรกเหมือนกันเก่งๆไงไม่รู้แต่ขนเขานิ่มมากเลยนะลองลูบๆขนดูได้
คนก็จะมันใช่ไหมคะ
ขนนิ่ม เออใช่ขนแบบ
มันมาก
ผมอยากลองจับด้วยตัวของผมเองบ้างอะแบบว่าโดยไม่ต้องมีใครช่วยอะ
คุณต้องใจเย็นๆคุณต้องทำเหมือนแบบเวลาคุณไปจีบสาวต้องนุ่มนวล
เหรอเขาหนีผมอะ ผมเห็นแล้ว
คุณต้องนิ่มๆต้องนุ่มนวล ต้องค่อยๆตะล่อมเขาเป็นสาวสวยต้องค่อยๆตะล่อมหน่อย
จับปีกค่ะ
นี่
จับได้แล้วโอ้น่ารักมากขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหม
นู่นข้างหลังตอบ
ข้างหลังต่อ
ข้างหลังตอบแทน
เอาละ
แล้ววันนี้พี่จะสอนทำเมนูอาหารเช้าครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำจากไข่ง่ายๆแต่ว่าได้ประโยชน์ครบเพราะว่ามีผลไม้อย่างแอปเปิลรวมอยู่ด้วย
ครับ แอปเปิลกับไข่เหรอพี่มันจะเข้ากันเหรอ
แอปเปิลกับไข่ โอ้มันสุดยอดแห่งความอร่อยตัดหัวสักหน่อยแอปเปิลได้เป็น2ส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็ควานไส้ตรงกลางออกไปก็จะได้เป็นถ้วยหน้าตาแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็เจาะรูเพื่อให้ความร้อนมันเข้าไปได้จากด้านล่างแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปครับเสร็จแล้วก็เอาฝาเนี่ยมาปิด อันนี้วางไว้ในกระทะนะครับผมแล้วก็รอ3นาทีใส่น้ำลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาหม้อหรือฝากระทะไว้นะครับปุ๊บแล้วก็ผ่านไป3นาทีคุณก็เติมน้ำอีกประมาณสัก3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาผ่านไป3นาทีเติมน้ำ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาเป็นเท่าไหร่ประมาณ9นาที
ครับ ประมาณ9นาที
กินได้พอทำอย่างที่บอกปุ๊บมัน
เรียบร้อย เพราะคิดไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ออกมาเป็นแบบนี้
เฮ้ย
ไอ้ยะ
โอ้ my god กล้วยทอดพระราม8นะฮะโอ้โหมันออกมา
ตกลงพระรามแปดกุ้ยทอดอร่อยเหรอ
อร่อยครับผม
อร่อยเหรอโอเคจะได้ไปกินบ้าง
คือลักษณะมันออกมาคล้ายๆคือไข่มันจะไม่ได้สุกมากเขาเรียกอะไรไข่ยางมะตูมงี้ป่ะ
ใช่เหมือนไข่ยางมะตูมแบบนี้ตักเลยแบบนี้ต้องมีแอปเปิลด้วยต้องมีแอปเปิลด้วย
เหมือนกับพายแอปเปิล
ใช่เลย
<laughs> ความรู้สึกผมนะ
ลองจิ้มซอสมะเขือเทศเร็วลองชิ้นนี้เลยนี่เป็นไงครับมันจะเป็นไข่หน้าตาแบบนี้อยู่ในแอปเปิลถ้าบ้านใครมีเตาอบไม่ต้องใช้กระทะแบบผมนะคราวนี้10 นาทีเสร็จไม่ต้องมานั่งหยอดน้ำคืออันนี้คือที่ผมแนะนำมันคือวิธีที่เราไม่มีเตาอบเราใช้กระทะทำบ้านพี่มีครับแต่ว่าเผื่อเราแบบว่าคนดูเงี้ยวันนี้เรามาในที่แบบธรรมชาติ
บ้านพี่ไม่มีเตาอบอะฮะ อ๋อ อ๋อมันก็ต้องใช้วิธีธรรมชาติ
ไม่ทำแล้วเว้ยรายการนี้
นึกว่าโอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ผมนึกว่าบ้านพี่ไม่มีเตาอบ
คือคนไทยเขาไม่ชินกับการเอาแอปเปิลมาทำอาหารครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งนะครับ
อะไรนะฮะ
ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาแอปเปิลมาทำอาหารกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อก็กินได้อยู่แล้วกินได้เลยนะครับผม
ใช่ครับครับ ใส่ซอสหรือยังครับใส่ซอสหรือยัง
โอ้โหมันจะ อะไรมากมายขอกินก่อนแล้วค่อยพูด
อะไรครับนี่
เพราะว่ารสชาติอร่อยมากไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยจริง
ครับอันนี้ลองทำดูเป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์
ๆครับ
อาจารย์ครับแล้วในนี้ที่เขาร้องนี่คือเขาเป็นอะไรครับ
เขาจะหาจะไข่ค่ะ หาที่ไข่ค่ะ
จะไข่อะฮะ สายๆแล้วก็ไข่เหรอ
อ๋อไม่ค่ะ
แล้วแต่ลมเหรอ
จะใส่แล้วแต่อารมณ์ค่ะ
เขามาไข่รวมกันไว้หมดเลยครับ
เดี๋ยว เขาจะไข่ตรงไหนเขาก็จะไข่เขาประจำอะค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของการที่เราปล่อยเขาให้เขาไม่เครียดอะไรเงี้ยมันเกี่ยวไหมถ้าเกิดเขาเครียดมากๆเขาออกไข่ไหม
ไม่ออกค่ะ
ก็จะเห็นนะครับว่าไข่ก็จะมีแบบสองสีนะมีสีเข้มกับสีอ่อนแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเลือกซื้อเนี่ยควรจะซื้อแบบเข้มหรือแบบอ่อนดีอาจารย์
สีเข้มค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับทำไมสีมันถึงต่างกัน
อยู่ที่การกินอาหารไก่อาจจะได้กินอาหารไม่อิ่มนะคะ
อ๋อโดน
แล้วก็ภาวะของภูมิอากาศด้วยอะไรด้วยค่ะ
ไข่ไก่แบบออร์แกนิกนะครับจะมีจุดเด่นต่างจากไข่ไก่ทั่วไปตรงที่ไข่ขาวนะครับจะมีความข้นมากกว่าส่วนไข่แดงเนี่ยก็จะนูนเด่นขึ้นมาเนื้อไข่นะครับจะแน่นเป็นพิเศษไม่แตกง่ายเหมือนไข่ไก่ทั่วไปครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารไก่ไข่กันค่ะอันนี้จะเป็นลาขาวนะคะเป็นลาขาวท้องถิ่นเกิดจากอันนี้เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เอาไปหุงเสร็จแล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่มาหนึ่งกระบอกเอาใบไผ่รองไว้ข้างล่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่ลงไปแล้วก็ปิดด้วยกระดาษนะ
ปิดด้วยใบไผ่ทีนึง
ใบไผ่ทีนึงนะคะ
จุดสำคัญในการทำให้เกิดราคือต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นไม้ไผ่อะ
ต้องเป็นไม้ไผ่เอาไปวางที่โคนต้นไผ่ด้วย
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่มันถึงจะเกิดรา
แล้วงี้ต้องทิ้งไว้นานไหมครับ
4-5วัน
จนเขาบูดแล้วก็ขึ้นรา
เขาไม่บูดค่ะเขาจะหอม
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าไก่จะต้องทานนะคะทานประจำเพื่อที่ว่าถ่ายเขามาจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะก็สร้างภูมิต้านทานให้เขาด้วย
เหมือนเป็นยาชนิดหนึ่งเลยไง
เป็นยาค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงไก่ด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวขาวคืออะไรครับต่างกันยังไงฮะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะได้สารอาหารครบถ้วนกว่าใช่
ได้สารอาหารมากกว่า มีปรุงรสด้วยมีใส่น้ำตาลด้วย
ปรุงรสด้วยค่ะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อที่เป็นอาหารเป็นจุลินทรีย์เดี๋ยวอาจารย์จะชิมให้ดูด้วยว่าชิมได้กินได้
เฮ้ย
คนเราก็กินลาได้ครับ
พวกเราก็กินได้ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นลาสะอาดนะคะชิมได้นะคะชิมได้
อันนี้คือเหมือนหัวเชื้อใช่ไหมครับ
ค่ะอร่อยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ กินได้ค่ะ จะมีรสหวานของ
รสชาติเหมือนบ๊วยหวาน
น้ำตาลของ
นะฮะ
จริงๆจริง
จะหอม
สูตรอาหารไก่ของที่นี่นะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับคุณผู้ชมนอกจากข้าวไรซ์เบอร์รี่และน้ำตาลทรายแล้วนะครับเขาก็ยังมีลำครับผมเปลือกหอยปลายข้าวนะครับข้าวโพดผักกระถินป่นหน่อกล้วยและก็ใบเตยครับซึ่งใบเตยนั้นนะครับเป็นตัวช่วยเพิ่มความหอมให้กับไข่ไก่ครับผมแล้วก็ยังทำให้ไก่นะครับอารมณ์ดีอีกด้วยครับส่วนผสมอันดับสุดท้ายก็คือหัวอาหารแล้วก็เปลือกไข่ไก่ครับเปลือกไข่ไก่จะช่วยเสริมสร้างแคลเซียมนะครับทำให้ไข่ไก่ที่ออกมาเนี่ยมีเปลือกแข็งแรงไม่แตกง่ายครับ คือไม่ใช่แค่เพียงทำอาหารเพื่อให้มีสารอาหารนะแต่ต้องทำให้เขารู้สึกชอบที่จะกินด้วย
ชอบที่ใช่
อยากที่จะกินพอเขากินได้เยอะมันก็มีผลกับไข่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับตัวไหนกินอาหารเยอะไข่ก็จะออกมาสีเข้มสวยน้ำหนักดี ปกติเวลาต้มไข่เนี่ยก็จะออกมาเป็นไข่ต้มที่เป็นไข่ขาวไข่แดงแยกกันใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนวิธีทำให้เป็นเหมือนแบบไข่เจียวแล้วต้มเรโอคิดว่าจะทำยังไงให้ไข่แดงไข่ขาวเนี่ยผสมกันโดยที่ไม่ต่อออกมา
ทำยังไงอ่ะก็เขย่าอ่ะเนี่ย อ่ะผมคิดว่าน่าจะเขย่าอย่างเงี้ยแหละ
เราต้องมีตัวช่วยครับนี้
ครับ
อันนี้เป็นปลอกแขนคือเวลาเราจะทำเนี่ยต้องให้ไข่เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ
ครับ
ใส่เข้าไปครับข้างในให้เป็นรูปแนวนอนตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้เอาหนังยางมัดให้แน่นเพื่อไม่ให้ไข่เขาพลิกไปพลิกมาไงอย่างนี้
ครับ
หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้ววิธีทำให้มันผสมกันคือกระตุกแบบนี้ปึ้ง ทำอย่างนี้ประมาณสัก10 ครั้ง นั่นแหละ
โอเคอันนี้คือมันจะผสมกันเลย
ครับ เป็นไง
นี่
ครับ
เรียบร้อย
และคือคุณผู้ชมจะงงว่าทำเพื่ออะไรก็เอาออกมาตีก็ได้เปล่าครับถ้าคุณไม่ตอกแล้วคุณไปต้มทั้งฟองเนี่ยก็จะเหมือนกับไข่เจียวต้มนั่นแหละมันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งแล้วก็สีสันก็จะสวยงามหลังจากเขย่าแล้วต้มไว้แล้ว
คือมันจะเป็นเหมือนไข่แดงกับไข่ขาวที่ผสมกันเรียบร้อยแล้ว
คงไม่เคยกินไข่ต้มแบบนี้ฮะ
ใช่ยังไม่เคยครับคือรสชาติมันเลยจะเป็นกลางๆปกติเรากินไข่ขาวเนี่ยมันจะจืดๆใช่ไหมแล้วไข่แดงมันรสชาติเข้มข้นแต่เนี้ยพอมันผสมอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยรสชาติออกมามันกำลังได้ที่
นะฮะ พอมันผสมมาแล้วเหมือนเนื้อมันจะเหนียวๆขึ้นหน่อยนะเวลาเรากินเข้าไป
ครับ
ครับผมเราไปให้อาหารกันดีกว่าเอา
ตักใส่เลยค่ะ ไปใส่ในรางของเขาอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะกินเองค่ะ
ลูกมากิน
โอ้ยเขาก็
กันลูก
มาแล้วค่ะ
โอ้เขาวิ่งมาแย่งกันเลยอ่ะโอ้มากันเต็มเลยอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย กินจากมือกินจากมือ
ไหนลองเลยอ่ะหนู โอ้ยจิกมือผม มันจิกมือผม
เขาจะจิกตรงถุงมือนะไม่จิกแรงนะ
เขาเหมือนหยอกเราอะค่ะ
เขากินไปเราก็จับเขาเล่นกับเขาได้เนี่ยคืออย่างที่บอกครับว่าพอไก่เขาได้เลี้ยงธรรมชาติแล้วเขาไม่เครียดเนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้คุณภาพของไข่เนี่ยมันดีสุดยอดเลยอ่ะดูสินั่งเล่นกันได้เลยทุกตัวเลยอ่ะ ปกติแกะไข่ต้มบ่อยไหม
ก็บ่อยนะครับผมแล้วก็แกะได้เร็วอ่ะเอางี้ดีกว่าไม่มีใครสู้ผมได้หรอก
อย่างนั้นก็ต้องวัดกันหน่อยนะพี่ก็มีเทคนิค อ่ะต่อให้ก่อนเลยเริ่มก่อนเลยอ่ะถ้าใครแพ้ต้องกินสองฟองเลยไม่มีน้ำจิ้มเพียวๆ
กินไข่ต้มสองฟองเลยเหรอ
ผมไม่ต้องรีบ
เฮ้
โอ้ต้องยอมเขาจริงเขาเร็วมากเรื่องไข่แต่ว่าผมมีเทคนิคมาเล่นให้ดูอ่ะ
อันนี้เทคนิคพี่เหรอเนี่ยเป็นผมนะพี่ช้ากันนะผมไม่เป็นพ่อครัวแล้วนะ <laughs> ผมเริ่มทำรายการอาหารแล้วนะบอกยังแพ้
อ่ะ มาดูเทคนิคเมื่อกี้เราต่อให้ก่อนเราแบบสบายใจไปเราไม่รีบของผมนะอันนี้จะเป็นเทคนิคการแกะแบบลอกข้ามนะครับด้านแหลมทำเล็กๆไว้แล้วก็ด้านที่เป็นมนๆนี้ทำกว้างๆไว้หน่อยนะครับเอามือปิดให้พอดีตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับผม
เหมือนให้มันเป็นสุญญากาศแล้วก็ปากเข้าไปเป่า
เนี่ยเหรอเทคนิค
มันอันนี้ลูกนี้ไม่ได้ละมันลมมันทะลักออกมาแล้ว
อ๋อแต่คือแกะหัวแกะท้ายแล้วเปล่าเหรอ
เอาลูกใหม่ ลองดูมันจะเป็นสุญญากาศลองดูดิ
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้
ไปทำรายการไปกลับบ้านแล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ยพี่ซ้อมมาได้เยอะอะไรเนี่ย
เลิกเป็นเชฟอ่ะเป็นผมอ่ะผมเลิกอ่ะไม่กล้าเคลมตัวเองแล้วอ่ะว่าตัวเองทำอาหารได้อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย
นี่ไง
อ่ะอย่างน้อยผมก็ทำสำเร็จนะครับ
อร่อยไหมครับ เป็นไงเราแพ้เด็กใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ นอกจากจะได้มาเห็นวิธีการเลี้ยงไก่นะครับเพื่อให้ได้ไข่ไก่อินทรีย์รสชาติดีๆแบบนี้แล้วอาจารย์เอ๋ยังมีสูตรเด็ดในการทำเมนูซุปไข่สกัดเข้มข้นให้เราสองคนได้ชิมกันอีกด้วยครับ
อร่อยไหมคะ
คือมันก็คล้ายกับนมเปรี้ยวแล้วก็แต่ข้นขึ้นหน่อย แล้วก็จริงๆมีกลิ่นของไข่อยู่ด้วยนิดนึงนะ ยังไงฮะ
มันมีนมเปรี้ยว มันมีน้ำผึ้ง
ค่ะ
มันเป็นเครื่องดื่มแบบของหวานและของว่างอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อ
ใช่
กลิ่นคาวเลยแม้แต่เดียวอร่อย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นซุปที่เหมือนกับบำรุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับมันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
ช่วยในเรื่องการขับถ่ายระบายนะคะใช่กินแล้วจะทำให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใส
โอ้
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนอาหารเสริม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งทำมาจากไข่
ใช่ค่ะเอาไปพอกหน้านะคะหน้าเด้ง
นี่
อ๋อพอกหน้าก็ได้
ได้
พอได้ด้วย
ด้วย
ด้วย
ก็ต้องบอกว่าคือเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไข่เนี่ยมาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับไข่
อ๋อ
ใช่
ด้วย สำหรับขั้นตอนการทำซุปไข่สกัดเข้มข้นนะครับ อันดับแรกเราจะต้องล้างไข่ไก่ให้สะอาดก่อนครับ ทีนี้เราก็นำไข่ขาวกับไข่แดง ที่ตวงปริมาณไว้เรียบร้อยแล้วมาปั่นประมาณ 2 นาที จากนั้นถึงใส่เปลือกไข่ที่นึ่งฆ่าเชื้อโรคแล้ว ลงไปปั่นอีก 5 นาทีครับ ตอนแรกนึกว่าอาจารย์พูดเล่นเรื่องเปลือกไข่กินได้ ผมกินได้จริงนะ
คือไก่ก็กินได้คนก็กินได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือแคลเซียมเราเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราใช่ไหม่
กินได้จริงค่ะ ใช่ค่ะ ใช
อันดับต่อมานะครับใส่น้ำผึ้งแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ลงไปปั่นอีก 2 นาทีครับผมปั่นให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ แล้วก็นำมาใส่โหลหมักไว้อีก 30 วันครับ หมักไว้ 30 วัน อาจารย์บอกว่าจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม
โอเคกรองนี่เพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
เราไม่เอาเปลือกแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าเปลือกเราหมักเรียบร้อยแล้ว30 วันเราได้แคลเซียมแล้วค่ะ
หอม
คือแคลเซียมนี่ลงไปอยู่ในเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นำซุปไข่ที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต้มที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส คนไปเรื่อยจนซุปไข่ได้ที่นะครับ พักไว้ให้เย็น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซุปไข่สกัดเข้มข้น ตอนนี้ก็มาถึงเมนูของ Foodwork แล้ว วันนี้จะเอาไข่เนี่ยมาทำทั้งของคาวและก็ของหวาน และที่ยิ่งไปกว่านั้นเมนูที่ทำวันนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เป็นอาหารมังสวิรัติสำหรับคนที่กินไข่กับนมได้นะครับ เริ่มจากของหวานก่อนดีกว่า สังขยาช็อกโกแลตนี
สังขยาช็อกโกแลต
่ อันนี้เลือก dark chocolate ครับประมาณ 50% แต่ไม่หวานมากนะ เอามาละลายผ่านน้ำร้อนแบบนี้ แล้วเวลาเราทำสังขยาฟักทองใช่ไหมครับ ก็จะมีไข่ กับน้ำตาลปี๊บง่ายๆเลยเขาผสมรวมกันบางสูตรก็จะมีกะทิด้วย
ครับ
แล้วก็เทลงไปในลูกฟักทองแล้วก็ไปนึ่ง วันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลย แต่เราเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไป แต่เราไม่ใช้ฟักทอง
ตอนนี้พี่พูดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นภาพเลยต้องค่อยๆทำกันไปนะ
ครับ ให้พี่วาดรูปให้ดูไหมกระดาษมา
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่ต้องนะ
ผมขอโทษครับผมครับผมโอ้โห
น้ำตาลปี๊บไม่ต้องเยอะครับ1 ช้อนโต๊ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ช็อกโกแลตที่มีความหวานมากเนี่ยก็ไม่ต้องไปเติมน้ำตาลปี๊บเลยก็ได้ รู้ไงว่าเลโอจะแบบว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสใช่ไหมซึ่งคนฝรั่งเศสจะไม่ทานขนมหวานเหมือนคนไทยแน่นอน
ครับผม ไอ้ยะแต่ว่านี่พี่รู้ใจผม
พี่ไปศึกษามาหมดแล้วครับผมนี่
โอ้โหรู้ประวัติผมเรียบร้อย
รู้หมดเลยครับผม
พ่อผมชื่ออะไรครับ
สมยศ
<laughs> คนฝรั่งเศสชื่อสมยศเหรอพี่
แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป2 ฟองกับน้ำตาลปี๊บครับคนให้ละลายเข้ากันครับ
ตอนนี้ช็อกโกแลตละลายเรียบร้อย
อย่าให้มันร้อนจัดนะเดี๋ยวไข่มันสุกเลยต้องให้มันแบบอุ่นๆ
ครับ อ๋อแต่อันนี้เราไม่ต้องใช้แป้งเลย
เราไม่ใช้เลยครับเพราะเราใช้เนื้อไข่ล้วนๆเลยครับที่สำคัญคือวันนี้เราได้ไข่อินทรีย์ไงด้วยความเหนียวของไข่ขาวกับไข่แดงมันจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยมันข้นแล้วมันหนาเป็นชั้นมันก็จะอร่อยและเข้มข้นกว่าไง
เพราะอะไร ใช่
เห็นไหมครับว่าไข่ที่เนี่ยเขามีความหนืดมากแล้วก็นึ่งครับถ้าใครมีฝาปิดใช้ฝาปิดก็ได้หรือถ้าใครมีพลาสติกแรปแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่าไม่ให้น้ำมันหยดลงไปที่หน้าขนมเราไม่งั้นหน้าขนมมันจะไม่สวยนึ่งครับ
อ๋อ
10 ถึง 15 นาทีอยู่ที่ปริมาณที่ทำถ้าทำเยอะก็15 นาที ระหว่างเรารอของหวานใช่ไหมเราก็จะมาทำของคาวของคาวเรานี่เป็นข้าวราดซอสไข่
ครับ ซอสไข่
ใช่ซอสที่ทำขึ้นมาจากไข่โดยที่ไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นเลยใส่น้ำมันลงไปครับประมาณ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงพะแนงหรือว่าพริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับ1ช้อนโต๊ะเต็มๆแบบนี้ระหว่างนั้นก็จะมาหั่นตัวเห็ดรอไว้ครับ
อืมกลิ่นหอม
วันนี้ ใช้เห็ดแชมปิญองถ้าใครมีเห็ดสดก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะแครอทข้าวโพดเร
ใครจะใส่อะไรก็ได้หมด
ิ่มหอมยัง
หอมแล้วครับ
เดี๋ยวพอเริ่มได้กลิ่นหอมๆเราไม่เอามันเราไม่เอาไหม้นะไหม้แล้วไม่น่าทาน
ครับ
ใส่น้ำซุปลงไปครับเป็นน้ำซุปกระดูกไก่ครับผมต้องทำให้พริกแกงมันแตกแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าสีซอสมันจะเริ่มสวยขึ้น ใส่เห็ดลงไปครับ
ครับผม
แล้วก็ปรุงรสชาติหน่อยนะครับใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะไปเลยให้มันออกหวานหน่อยที่เด็ด
คือแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะจริงๆผัดเห็ดกับไอ้ซอสพริกแกงราดข้าวก็อร่อยแล้วแต่มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ครับ กินเลยนะไม่ต้องทำแล้ว
เออทำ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 เนี่ยถือว่าผมขอ
โอเค
ครับผม
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดเดียวประมาณ1ช้อนโต๊ะพอแล้วนี่เป็นแป้งมันครับผสมน้ำนิดนึง
ครับผม
เวลาเราใส่แป้งมันลงไปนะครับต้องคนตลอดเวลาไม่งั้นแป้งจะเกาะเป็นก้อนฮะเดี๋ยวมันมีเหตุผลว่าทำไมต้องใส่แป้งมันก่อนพอมันข้นปั๊บแล้วเวลาเราใส่ไข่ลงไปเนี่ยไข่เราจะเป็นเส้นๆเป็นเกล็ดๆสวยๆแต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นน้ำซุปปกติพอคุณใส่ไข่ปุ๊บไข่มันจะกระจายหมดแล้วมันจะไม่ดูเป็นซอสรู้สึกถึงความเป็นซอสไหม
อืม รู้สึกครับ
นะ
อารมณ์เหมือนใส่แบบเหมือนราดไข่ข้นเลยอะไข่ข้นพริกแกงอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่หรือว่าถ้ามองดีอาจจะเหมือนบางคนจะมองเป็นแบบเหมือนซอสสปาเกตตี้ก็ได้
ครับ
ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปหน่อยซอสเราก็เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วมันต้องมีเครื่องกินเคียงหน่อยเคยทานแบบแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไหมเขาจะมีแบบพวกเหมือนผักทอดหรืออะไรทอดมากินเคียง
อ๋อเขาเรียกอะไรพวกเทมปุระหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่วันนี้เรามาไข่นะเราต้องไข่ให้ตลอดเลยอันนี้คือไข่แบบที่เราไปหมุนกันไงพอเรามาหั่นปุ๊บก็ไปทอดได้เลยทอดให้มันมีความกรอบเหมือนเวลาเราทานไข่ลูกเขยครับ
ไข่ให้สุด ครับ
ทอดแบบไม่ต้องไปคลุกแป้งไม่ต้องคลุกเลยเลยนะเรียบร้อยครับข้าวราดซอสไข่ เวลาเราได้แล้วครับ
ของหวานเราใช่ไหมครับ
เนี่ยยังไม่เห็นหน้าตานะออกมาให้ดูกันดีกว่า
โอ้โห
นี
พ่องสวยงาม
ครับผมจะเอาสตรอเบอรี่มาแต่งหน้านิดนึง
ครับ
ใบเปปเปอร์มินต์หรือถ้าคนไทยก็สะระแหน่นิดนึง
ครับโอ้โห
เป็นไงครับอาจารย์ฝีมือผมกับน้องเขาเป็นไงครับ
นี
ดูน่ากิ่นนะคะ แต่ต้องชิมรสชาติก่อน
เออ
โอเคไหมคะ
เมนูนี้นะครับข้าวราดซอสไข่ครับผม
ข้าวราดซอสไข่
ผักสดหยิบตามใจชอบ
อันนี้มาจากที่นี่เลย
เอาไหม
ที่นี่ค่ะ
ปลูกแบบออร์แกนิกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รสชาติดีมากยิ่งผมเนี่ยชอบทานเผ็ดเนี่ยผมใส่พริกนะฮะลงไปนิดนึงเนี่ย
ฮะ
รสชาติมันกลมกล่อมมากด้วยความที่พะแนงเนี่ยเขาจะเผ็ดนิดนึงอยู่แล้วล่ะพอเรามาได้กับข้าวนะแล้วก็ไข่กรอบๆเห็ดอะไรปนกันไปหมดเนี่ยรสชาติกลมกล่อมมากลงตัว
เป็นไงบ้างครับอาจารย์รสชาติ
เผ็ดใช่ไหม
สุดยอดค่ะสุดยอดเผ็ดแล้วก็ได้รสชาติของพริกแกง ความหอมของพริกแกงนะคะ แล้วก็ความกลมกลืนของเห็ด
เวลาทานรู้สึกว่ามันมีความหวานหวานมันๆนะ
รู้สึกครับ
รู้สึกค่ะ
ความหวานที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์แต่เป็นความหวานที่มาจากไข่อะ
อืม
และความมันความข้นของซอสแบบนี้มันไม่สามารถทำได้ด้วยการใส่แป้งหรือใส่กะทิหรือใส่อะไรมันต้องเป็นไข่แบบนี้เท่านั้นครับจะได้ซอสเข้มข้นแบบนี้เลย
ครับผมโห
แล้วมาถึงอันนี้สังขยาช็อกโกแลตครับเมนูของหวานนึกว่าเค้กไหม
มันเหมือนเค้กเลยอะค่ะ
ครับผมสตรอเบอรี่ด้วยครับอาจารย์ตัดความหวานให้มันมีความมันเข้าไปด้วยครับ
เหมือนกินขนมปังขนมเค้ก
อืม เหมือนกลายเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตเค้กเลยอ่ะจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตมากกินช็อกโกแลตเนี่ยมาเยอะมากแต่เนี้ยเราใช้เหมือน dark chocolate ด้วยใช่ไหมมันก็ทำให้มันยังมีคงความขมแล้วก็พอมาตัดกับสตรอเบอรี่อะไรทุกอย่างเนี่ยโอ้ลงตัวมากพอมากินตัวนี้เนี่ยคือเรากลืนลงไปแล้วมันรุบลงไปเลย
นะ อร่อยไหมครับอาจารย์
อร่อยอร่อยก็คือความเนียนของไข่ความหวานของช็อกโกแลตนะคะแล้วมันก็จะกินแล้วมันก็จะนุ่มเหมือนกับละลายในปากเลยอะค่ะ
ก่อนที่เราจะไปกินกันต่อนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์เอนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ไข่เรามาเพียบแล้วรู้สึกว่าจะมีแถมกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ผมมีป่ะผมมีป่ะ
มีค่ะค่ะได้
ไอ้ยะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอกครัับ
ขอบคุณคร บ ครับผมแล้วก็น้องเลโอนะครับก็คือเป็นคนที่
เป็นคนที่
มีความรู้เรื่องไข่มากปอกไข่ได้เก่งมากทำไข่ได้เก่งมากแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม ขอบคุณรายการนะครับ Foodwork ด้วยแล้วกันนะครับที่เชิญผมมานะคร
ครับผมครับ ขอบคุณครัับ
บ ไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่มาแข่งเป่าไข่กับผมใหม่โอเคเปล่าผมเนี่ยพร้อมเสมอ
เลิกคุยไป
ขอให้พี่ไปฝึกมา
ปล่อยไปไปไป
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเลิกเป็นเชฟ
เลิกคุยเลิกคุย วันนี้นะครับได้มาสัมผัสชีวิตแบบพอเพียงนะครับได้อยู่กับธรรมชาตินะครับสภาพแวดล้อมแบบนี้น่าอยู่มากจริงครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมได้รู้จักวัตถุดิบดีๆอย่างไข่อินทรีย์นะครับไข่ที่ปลอดสารนะครับอยากให้คุณผู้ชมลองไปทำอาหารเมนูใหม่ๆดูนะครับจากไข่หรือจากวัตถุดิบที่หาได้รับรองว่าจะได้สนุกกับการทำอาหารแน่นอนครับและวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไข่ดาวใครมา ไข่ดาวโต้งมา อันนี้น้องโต้งอันนี้น้องไข่ ไก่กับไข่ไข่ดาวคุยกับโต้งเลยดิ ไข่ดาวนิ่งมากอะ